ผมเป็นกองเชียร์ประชาธิปัตย์ การเลือกตั้งเป็นวิทยาศาสตร์สุดๆอันนี้คือเครื่องมือต่อสู้กับนักการเมืองที่เราเกลียดนั่นคือสิ่งที่เราควรจะเรียกร้องไม่ใช่ว่าเราไม่ไปเลือกตั้ง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ชมกับรายการเลือกตั้ง ห้าเจ็ด ทางออกประเทศไทยดิฉันอรวรรณ กลิ่มวิรัตกุลค่ะ เรามาพบกันในวันจันทร์วันนี้นะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้มีเหตุการณ์อย่างที่เห็นกันในภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ บรรยากาศที่คนไทยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งหรือแม้แต่ยังไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ก็อาจจะเป็นภาพและบรรยากาศที่ไม่คุ้นเคยนักนะคะ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันเกิดขึ้นแล้วค่ะ กับบรรยากาศของการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะ และด้วยบรรยากาศเมื่อวานนี้มีคนส่วนหนึ่งที่สามารถใช้สิทธิ์ได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามีคนอีกจำนวนไม่น้อยนะคะ ก็ถึง สี่แสน กว่าคนนะคะ ที่ไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าได้นะคะ โดยเฉพาะในส่วนของกรุงเทพมหานคร แล้วก็ในส่วนของต่างจังหวัดค่ะ วันนี้ที่ต้องจับตากันนะคะ ก็คือว่าการเลือกตั้งจริงที่ได้กำหนดไว้ในพระราชกฤษฎีกา สอง กุมภาพันธ์นั้น วันพรุ่งนี้ก็จะได้ทราบกันในการหารือระหว่างรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรี และก็ทางกกต.กันนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ ในข้อเสนอและมุมมองที่แตกต่างกันของทั้งสองฝ่าย และอาจจะมีพรรคการเมืองอื่นๆ เข้ามาร่วมความเห็นด้วยนะคะ ตามที่ทางกกต.ได้หารือไปแล้ว ก็จะได้ข้อสรุปแล้วค่ะว่า สอง กุมภาจะมีเลือกตั้งหรือไม่มีกันนะคะ และวันนี้เช่นเคยค่ะกับความเห็นของท่านผู้ชมนะคะ หลังจากที่เราได้ผ่านบรรยากาศทางการเมืองมาด้วยกัน ผ่านความคิดความเห็นที่สะท้อนมาด้วยกันวันนี้ อย่างที่บอกกันนะคะ เราจะคุยกันในชื่อตอนว่าเคารพเสียงเคารพสิทธิ์ค่ะ และวันนี้เรามีคำถามที่อยากจะฟังความเห็นของทุกท่านดังนี้ค่ะ ค่ะวันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องหน้าจอเล็กน้อยนะคะเอาเป็นว่าฟังจากดิฉันแล้วกันนะคะคำถามที่จะถามท่านผู้ชมนะคะกับวันนี้นะคะก็คือว่าจากเหตุป่วนเลือกตั้งท่านยังต้องการไปใช้สิทธิ์อีกหรือไม่นะคะคำถามวันนี้คือจากเหตุป่วนเลือกตั้งท่านยังต้องการไปใช้สิทธิ์อีกหรือไม่นะคะ เอส เอ็ม เอส มาที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สี่ ค่ะหมายเลข เอส เอ็ม เอส สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สี่ นะคะถ้าต้องการไปเลือกตั้งอยู่ไปใช้สิทธิ์อยู่ก็กดมาที่หมายเลขหนึ่งแต่ถ้าไม่ต้องการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันแล้วกดหมายเลขสองนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สี่ กดหนึ่งค่ะถ้าท่านยังต้องการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแม้จะมีเหตุป่วนอย่างที่เห็นหรือจากเหตุป่วนวันวานนี้ทำให้ท่านไม่ต้องการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแล้วก็กดหมายเลขสองและช่วงท้ายรายการเช่นเคยเราจะประมวลผลการ เอส เอ็ม เอส ของท่านผู้ชมกันให้ติดตามพร้อมกันเลยนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะเรามีแขกรับเชิญสองท่านนะคะอาจจะเป็นบรรยากาศที่เปลี่ยนไปสักนิดนึงเพราะปกติก็จะเจอกันแต่นักวิชาการนะคะครูบาอาจารย์แต่วันนี้ต้องบอกว่ามาในนามประชาชนคนมีสิทธิ์เลือกตั้งกันเลยค่ะแต่ว่าอาจจะเป็นคนที่ เพิ่งจะเป็นที่ติดตามกันมากสักหน่อยนะคะวันนี้เราได้เรียนเชิญสองท่านด้วยกันนะคะท่านแรกเป็นสุภาพสตรีค่ะคุณสุวินันท์ชัยปราโมทนะคะแล้วก็คุณวิทย์พิมพ์กาญจนพงศ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าต่างคนต่างมาเจอกันหมดเลยนะคะเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่ว่าด้วยบรรยากาศการเมืองตอนนี้คุณสุวินันท์ชัยปราโมทต้องบอกว่าในชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับการพยายามเข้าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่เขตสวนหลวงถึงขั้นต้องปีนประตูรั้วกันเข้าไปนะคะส่วนคุณวิทย์พิมพ์กาญจนพงศ์ปกติเนี่ยถ้าเป็นรุ่นคนสักสิบกว่าปีที่แล้วอาจจะต้องคุ้นเคยกับชื่อเสนาวิทย์นะคะเพราะว่าเป็นหนึ่งในทีมยุทธการขยับเหงือกนะคะตอนนี้ก็ทำอาชีพ
ค่ะ
graphic designer นะคะแต่คุณวิทย์ก็เป็นคนหนึ่งที่เคยพูดเรื่องของการใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองเหมือนกันผ่านในแฟนเพจ WeVote นะคะวันนี้หัวข้อที่เราจะคุยกันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่สองท่านน่าจะมีส่วนร่วมกันได้นะคะถามคุณสุวินันท์กันก่อนนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าปกติแล้วเนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยทั่วๆไปลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้าเป็นประจำหรือเปล่าคะหรือว่ามีเหตุจริงๆวันที่สองถึงไม่ได้จะไม่ได้ใช้สิทธิ์เนี่ยค่ะ
คือทุกครั้งที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในเรียนก็ไปตามวันตรง
ค่ะ
ปกตินะคะแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์ ช่วงนี้
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่ามันก็คงจะไม่ปกติ
อืม
นะคะก็คิดว่าก็น่าจะมีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เราก็คิดว่าเอ่ออย่าไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเพื่ออาจจะลด
ค่ะ
สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างที่เราคิดไว้อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะก็คิดว่าบรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าน่าน่าจะแบบไม่ค่อย
อ่าค่ะ
ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะและทีนี้เมื่อวานเนี่ยไปคนเดียวด้วย
ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะค่ะ ไปคนเดียวค่ะ
ค่ะคนต้องถามก่อนนะคะคนอาจจะบอกไม่รู้ว่าคุณสุวินันท์เป็นใครมาจากไหน คุณสุวินันท์นี่อาชีพอะไรคะทำงานอะไรอยู่ขอโทษค่ะ
คือฉันทำธุรกิจส่วนตัวค่ะเปิดบริษัทเป็นตัวแทนขนส่งสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ทำมาเป็นสิบปีแล้วค่ะ
อืม แล้วก็เป็นคนที่ใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยตลอด
ทุกครั้งค่ะไม่เคยพลาดค่ะ
ทุกครั้งเลยนะคะ แล้วทีนี้พอเมื่อวานตัดสินใจไปที่ที่ไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าต้องไปที่เขตสวนหลวง
ถูกต้องค่ะ
ออกจากบ้านไปถึงเขตนี่กี่โมงคะ
ก็ประมาณแปดโมงอะค่ะแปดโมงค่ะ
ค่ะ ตอนนั้นเห็นหรือยังคะพอเข้าไปเนี่ยคนอื่นเห็นเอ๊ะชักมีกปปสเยอะๆนี่บางคนก็ขับรถกลับบ้านเลยทำไมทำไมถึงจอดรถแล้วเดินไปต่อคะ
คือฉันจอดรถฝั่งตรงข้าม
ค่ะ
สำนักงานเขตสวนหลวงแล้วก็เดินข้ามถนนไปช่วงที่เดินข้ามถนนไปก็ได้ยินเสียง
ค่ะ
นะคะก็ กระจายเสียงนะคะบอกว่าพวกเรามาแสดง สิทธิ์ ของของผู้ชุมนุมเราจะชุมนุมโดยสันติ
ค่ะ ค่ะ
สงบสันติอหิงสา
ค่ะ
เรียนก็ได้ยินแต่ไกลแล้วแหละ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าพอเข้าไปใกล้ๆบรรยากาศมันเริ่มจะ คุกรุ่นขึ้นมาไงค่ะ
คุกรุ่นขึ้นมานะคะต้องถามว่าเป็นคนอื่นทั่วๆไปที่พูดง่ายว่าไม่อยากเจอผลกระทบซึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นในขนาดไหนอย่างไรเนี่ยอาจจะบอกว่าช่างมันเถอะ
ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าคนนี้ไม่ได้ใช้สิทธิ์แล้วกันทำไมคุณสุวินันท์ถึงพูดจริงกล้าไปต่อล้อต่อเถียงกับเขาแต่ก็ไม่ได้ใช้อารมณ์รุนแรงนะคะเท่าที่ดูจากคลิป
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยพอเดินเข้าไปถึงประตูแล้วเห็นประตูปิดเนี่ยจะทำยังไงแล้วข้างในเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองเขาพยายามที่จะมาแบบพาเราเข้าไปไหมคะ
คือเรียนเห็นว่าตอนที่เข้าไปเนี่ยใกล้ๆแล้วนะคะก็รู้สึกว่าประตูเนี่ยถูกผูกด้วยผ้าขาวม้า
ค่ะ
หลายหลายชั้นเลยคือผ้าขาวม้าผืนเดียวจะผูกหลายทบหน่อย
ค่ะค่ะ
แล้วก็มองเข้าไปทางด้านในเนี่ยซึ่งรั้วเป็นเป็นรั้วโปร่งใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยแม้แต่เจ้าหน้าที่เองก็ยังออกมาไม่ได้เลย
ค่ะ
ก็คงคงจะไม่สามารถมาพาผู้ใช้สิทธิ์เข้าไปได้อย่างแน่นอน
ค่ะ
ดิฉันชั่วโมงนั้นก็รู้สึกคิดว่า แล้วทำไมจะต้องมาปิดประตู
อืม
ด้วยก็ไหนเมื่อกี้ยังประกาศอยู่เลยนะคะว่าเราคัดค้าน
ค่ะ ค่ะ
และไม่ขัดขวาง ชุมนุมโดยสงบสันติอหิงสานี่คงไม่ใช่คัดค้านอย่างเดียวเลยนี่คือการขัดขวางนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะแล้วนาทีนั้นเนี่ยทำไมถึงกล้าที่จะไปแกะสิ่งที่เขาผูกไว้ที่ประตูผ้าขาวม้าเขาเนี่ยคะ
ค่ะคือดิฉันก็มีการอธิบาย
ค่ะ
นะคะให้ให้ให้เขาได้ได้รับฟัง
อืม
ความความรู้สึกของเราว่าเเราเป็นผู้ใช้สิทธิ์เราต้องรักษาสิทธิ์ของเราไหนคุณบอกว่า คัดค้านไม่ขัดขวางแล้วดิฉันก็เดินไปชี้ที่ประตูว่าและที่ผูกอยู่เนี่ยเรียกว่าอะไรนี่ขัดขวางชัดๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บอกแบบนี้แต่เขาก็บอกว่ายังไงก็ไม่ให้เข้า
ค่ะ
ต้องขออนุญาตก่อนดิฉันก็ถามว่าต้องขออนุญาตใคร
ค่ะ
นะคะเขาก็บอกว่าขออนุญาตคุณสุเทพ
ค่ะ
เราก็บอก ในคุณสุเทพบอกว่าคัดค้านและไม่ขัดขวางไงแต่นี่มันขัดขวางชัดๆดิฉันจะโนโหวตหรือจะใช้สิทธิ์เลือกใครมันเป็นสิทธิ์ของดิฉัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ดิฉันต้องรักษาสิทธิ์
อื
พูดไปอธิบายไปอยากให้เขาเข้าใจถึงความรู้สึกเราตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ว่านี่มันคือการละเมิดสิทธิของคนไทยทุกคนมันเป็นความเดือดร้อนทั่วทุกหย่อมย่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ
คือถ้าคุณเกิดเป็นคนไทยแล้วคุณเป็นผู้ที่เอ่ออยู่ในอายุที่คุณสามารถใช้สิทธิ์ได้เนี่ยตอนนี้คุณกระทบทุกคนแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ดูชุดนี้ยังบรรยากาศเหมือนเหมือนปีนอยู่เมื่อวานเลยนะเพราะว่า
คุณปีนอยู่เมื่อวาน
วันนี้จำลองชุดที่ใส่
จำลองชุดใช่
ปีนเมื่อวานมาให้เลยนะคะไปคนเดียวด้วยแล้วก็ตัดสินใจนาทีที่บอกว่าเข้าไม่ได้ผ้าที่ผูกออกก็แกะไม่ได้เนี่ยทำไมถึงขั้นต้อง
ค่ะ ไปคนเดียวค่ะ
ปีนข้ามประตูเหล็กสแตนเลสเข้าไป
ค่ะคือชั่วโมงนั้นคิดว่าในเมื่ออธิบายแล้ว
ค่ะ
ตามหลักที่คือคำพูดที่ฉันคิดว่าถ้าเป็นมนุษย์หรือเป็นเอาง่ายๆคือคนเนี่ย
ค่ะ
ต้องต้องเข้าใจได้แล้วอะนะคะแต่ถ้าเกิดพูดอย่างนี้แล้วยังไม่เข้าใจเนี่ยนะคะก็ไม่รู้จะจะเข้าไปได้ยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลยคิดว่าในใจคิดว่ายังไงเนี่ยมันคงไม่ยอมอะค่ะให้ใครมาทำแบบนี้กับเราไม่ยอมแน่นอน
อืม ค่ะ ค่ะ
ในใจคิดว่ายังไงฉันต้องเข้าไปให้ได้
ค่ะ
ในเมื่อมองแล้วอืมรั้วเหรอสูงเท่านี้เหรอสูงกว่านี้ฉันก็ปีน
อืม
ก็เลยเอารองเท้าเข้าไปก่อนนะคะ
ตอนนั้นไม่คิดลังเลเลยสักแวบเดียว
ไม่ได้คิดลังเลเลยไม่มีลังเลไม่มีความรู้สึกว่าเราจะเอ่อถูกกระทำเหมือนกับที่เป็นข่าวไหมว่าใครจะโดนผู้คัดค้านเนี่ยเอ่อทำร้ายร่างกายชั่วโมงนั้นบอกได้เลยไม่ไม่มีความรู้สึกนี้เลย
ค่ะ ค่ะ ในที่สุดก็ปีนเข้าไปจนสำเร็จ
ใช่ค่ะ
นะคะรองเท้าวันนี้ใส่ส้นสูงมาวันนั้นใส่ใส่ส้นประมาณไหนไปคะรองเท้า
ก็ส้นสูงประมาณนี้เพียงแต่ว่าเป็นรองเท้าที่สูงด้วยค่ะแล้วก็อาจจะเป็นรองเท้าที่ถอดง่ายกว่ากว่าที่ใส่วันนี้
ใส่ส้นสูงด้วยเออ อ๋อตอนปีนนั่นคือถอดรองเท้า
ถอดรองเท้าเพราะว่าชั่วโมงนั้นคือเราก็ไม่ได้มีการวางแผนในล่วงหน้าคิดอย่างเดียวว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
เราต้องเข้าไปให้ได้เราจะยอมกับกับกลุ่มที่มาคัดค้านเราคัดค้านการใช้สิทธิ์ส่วนบุคคลอย่างนี้ไม่ได้เลย
ค่ะ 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 ถามน้องวิทย์หน่อยเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้คิดอยากไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าไหม
ผมต้องไปวันที่สองครับ
คือไม่ได้ลงทะเบียนไว้กะไปใช้สิทธิ์วันจริง
ฮะฮะ วันวันที่สอง
ถามก่อนก่อนที่จะเห็นข่าวของคุณสุวินันท์นะคะตัวคุณวิทย์เองเมื่อวานพอเห็นบรรยากาศข่าววันที่ยี่สิบหกเนี่ยมันดูมีปัญหาไปทั่วไปหมดเลย มีความรู้สึกไหมว่าโอ้โหวันที่สองจะออกจากบ้านดีไหมเนี่ย คิดคิดเห็นภาพข่าวแล้วแล้วดูยังไงบ้าง
คือคือคือวัน เมื่อวาน
อืม
ไปออกไปออกไปต่างจังหวัดที่ที่อยุธยาเพราะว่าไปไปเที่ยวนะแล้วก็ได้ข่าวมาเรื่อยๆทางโซเชียลมีเดียก็รู้สึกอึดอัดมากก็เสียใจ
ค่ะ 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 อืม อืม ค่ะ
เสียใจแท้น้องสาวผมต้องไปที่เขตดอนเมือง
อืม
ก็ก็ไปไม่ได้
คือเมื่อวานน้องสาววิทย์จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า
ใช่ฮะใช่ก็
ไม่ได้เหมือนกัน
ก็ไม่ได้ก็
ค่ะ
พอรู้ว่ามีความวุ่นวายเขาก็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 ไม่ไปผมก็โทรถามไปไหมแต่ไม่ไม่ได้
อืม ค่ะ
ลุยเหมือนพี่
เออ
แต่ว่าถ้าเป็นผมคือผมก็ไม่รู้ว่าผมจะสามารถทำแบบพี่เขาได้หรือเปล่าแต่ว่า
อืม
ผมก็จะไปให้ถึงที่สุดเท่าที่มันไปได้อาจจะไม่ถ้าเผชิญหน้าจริงๆแล้วมีผมอาจจะไม่กล้าขนาดนี้
ค่ะ อืม อืม
แต่ผมคิดว่า เราต้องไปแสดง แสดงจุดยืนของเราอย่างสงบ
ค่ะ
ผมบอก ก็ปิดก็ยืนรอจนกว่าจะเปิด หรืออะไรก็ได้อะคือผมว่ามัน แต่ว่า พี่พี่กล้ามากคือแบบว่าไม่ไม่กลัวเลย
ค่ะ
เออแบบ
ของวิทย์คือน้องนี่อาจจะดูแล้วไม่คุ้มไม่คุ้มที่จะจะเข้าไป
ไม่คุ้มผู้หญิง พี่ก็ผู้หญิง
ค่ะแต่แต่แต่ตรงนั้นคือด้วยบรรยากาศด้วยด้วยคือด้วยสภาวะของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะคะต้องยอมรับตรงๆว่าบางคนก็อาจจะเหมือนกับบอกว่ากลับบ้านดีกว่าแล้วก็ถ้ายังไงซะอาจจะใช้สิทธิ์
ครับ
ในวันจริงหรือบางคนก็อาจจะต้องยอมเสียสิทธิ์ไปเลยของวิทย์เองพอเห็นข่าวจากโซเชียลมีเดียมาเรื่อยๆเนี่ยในฐานะที่ตัวเองเคยพยายามบอกว่าถ้าจะมีอะไรกันก็ตามเนี่ยอยากให้เรื่องของการเลือกตั้งมันเป็นตัววัดเป็นตัวตัดสินใจในส่วนของของความต้องการของคนจริงๆมากกว่าภาพที่เราเห็นเมื่อวานเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างคะกับกับเลือกตั้งแบบแบบที่เรากำลังเป็นในประเทศไทยนะคะ
รู้สึกเสีย เสียใจมากเสียใจจริงๆนะครับ
อืม อืม
คือ ผมเป็นคนที่โดนทุกคนอายุสามสิบสี่สิบจะโดนโปรแกรมมาตลอดว่าการที่ประชาประชาชนไปเข้าคิวเลือกตั้งยาวๆเนี่ยมันเป็นประเทศมันใกล้เจริญแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
เราเราทุกครั้งเราลุ้นมาตลอดเอ้ยคราวนี้คนเยอะ
อืม อืม
หกสิบแล้วนะเจ็ดสิบแล้วนะเอ้ยคราวที่แล้วบางที่แปดสิบ
อืม ค่ะ
มันเป็นนิมิตหมายที่ดีแล้วแล้วอยู่ดีๆมาบอกว่าไม่ให้เราเลือกตั้งมันมันเหมือนกับลบโปรแกรมเราที่โดนโปรแกรมมาสี่สิบปีนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เราโดนโปรแกรมใส่หัวมาเหมือนเป็นหุ่นยนต์นะโปรแกรมมาบอกว่าเลือกตั้งถูกต้องทำไมทำไมถึงทำแบบนี้เลย
ค่ะ มันมีความรู้สึกทำให้เรายิ่งยิ่งหวงแหนสิทธิ์ในการเลือกตั้งไหมแต่เดิมอาจจะแบบ ไปก็ได้ไม่ไปก็ได้บางคนนะบางคนก็บอกว่าเพราะไอการเสียสิทธิ์ทางการเมืองกับชีวิตนี้ไม่เคยอยากจะลงสมัครเลือกตั้งไม่อยากจะไปถอดถอนใครอยู่แล้ววิทย์รู้สึกไหมว่ามันยิ่งกระตุ้นแบบยิ่งอยากหรือเปล่า
คือคืออย่างนี้ครับคือการเมืองเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ทะเลาะกันอยู่ระหว่าง
อืม ค่ะ
ประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยทะเลาะกัน
ค่ะ
วันที่มี คำบอกว่ายุบสภาเนี่ย
ค่ะ
คนความรู้สึกของคนน่ะ มันเหมือนพวกเรา
ค่ะ
คราวนี้แหละเราคือคนตัดสิน
อืม
แต่พอมาห้ามเราไม่ตัดไม่ให้ไม่ให้ตัดสินเนี่ยมัน ผมไม่คือเรื่องการเมืองไม่เกี่ยวนะครับ
ค่ะ
คือเขาจะทะเลาะกันอะไรแต่นี้เรื่องของประชาชนคือ
ใช่
เป็นสิทธิ์ของคืออย่างน้อยเป็นสิทธิ์ของเราถึงว่าสิทธิ์เศษหนึ่งส่วนล้านเราก็มีสิทธิ์
ค่ะ อืม
ผมว่าผมว่าประชาชนหลายคนคิดอย่างนี้
ค่ะ
ไม่ได้คิดหรอกว่า
อืม
จะอะไรยังไงคือบางทีผมอาจจะไม่อย่างที่บอกผมอาจจะไม่ฉลาดเฉลียวด้วยซ้ำเท่าที่ว่าทำไมถึงจะต้อง ถึงจะต้องห้ามไม่เลือกเลือกไม่ดีกว่าเลยมันอธิบายยากมากผมงง
ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกเลยว่าอำนาจมันอยู่กับผม
อืม
อำนาจอยู่กับเขา
ค่ะ
อำนาจอยู่กับพี่ทุกคนอยากจะ อยากจะอยากจะไปใช้เสี้ยววินาทีนี้
ค่ะ
มาก
ทั้งสิทธิ์ในการเลือกหรือไม่เลือกก็ได้
ใช่ผมผมก็ผมมีตัวเลือกน้อย
อืม อืม
ตัวเลือกมีไม่เยอะแต่ว่ามันก็ยังมีช่องทางอย่างน้อยถึงตอนนี้ตัวเลือกมีไม่เยอะนะแต่ก็ยังมีช่องทางที่ผมสามารถแสดงออกได้
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทุกคนเนี่ยทุกคนประชาชนทุกคนเชื่อว่าตัวเองจะแก้ปัญหานี้ได้
ค่ะ
แล้วแล้วสำคัญที่สุดคือผม ผมยอมรับ ทุกคนผมอยากอยู่ในประเทศนี้กับทุกคน
ค่ะ ค่ะ
และผมเชื่อว่าการเลือกตั้งนี้คือ ทำให้ผมอยู่ผมไปเชียงใหม่ก็ได้
อืม
ผมไปนครศรีธรรมราชก็ได้ผมผมคิดว่าวิธีนี้ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ การตัดสินใจแบบคุณสุวินันท์นะต้องบอกว่ามันไม่ใช่มาตรฐานที่จะตัดสินใจได้อย่างนี้ทุกคนแต่สำหรับตัวเองเนี่ยอะไรคือจุดที่เป็นเส้นที่สุดคือคล้ายๆว่าเป็นจุดประกายที่สุดว่า
ค่ะ
ทำไมฉันต้องอยากใช้สิทธิ์ ในเมื่อวานนี้เหลือเกิน
ค่ะก็คือว่า คือเลือกตั้งมาทั้งชีวิตเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ไม่เคยเจอเหตุการณ์ครั้งนี้เลย
อืม
เหมือนเหมือนกับแบบว่าเราไม่เคยโดนปล้นอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะวินาทีนั้นเหมือนคุณปล้นซึ่งซึ่งหน้า
อืม
แล้วมันอยู่ในสถานการณ์ที่เขาปล้นแบบ เรายังไม่ได้สู้เลย
ค่ะ
ทำไมเราไม่สู้ล่ะ
ค่ะ
คิดแบบนี้ค่ะเราต้องสู้ก่อนไม่ใช่ว่าเขามาปล้นโดยการกีดขวางแบบนี้แล้วเราเดินแล้วเราเดินกลับบ้านคนอื่นอาจจะคิดว่าเดินกลับบ้านไปเดี๋ยววันหลังก็มาเลือกใหม่โอเคนั่นสิ่งที่เขาคิดได้แต่ส่วนตัวดิฉันดิฉันรู้สึกเหมือนกับแบบว่าไม่เคยเจอการแบบนี้แล้วมันเหมือนการปล้นโดยที่เราไม่ยังไม่ได้สู้ขอสู้ก่อนได้ไหมดิฉันก็สู้โดยการปีนเข้าไป
ค่ะ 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 ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าชั่วโมงนั้นเกิดมีการยื้อยุดฉุดกระชากแล้วกับอะไรกันมาดิฉันก็คงต้องสู้ต่อ
อืม
อาจจะอาจมีบู๊กันบ้างแต่ว่าถึงเราเป็นผู้หญิงแต่เราก็คนเราก็ใจสู้อะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะอย่างน้อยก็ยังไงขอให้ได้สู้ก่อน
ค่ะ จริงๆเนี่ยคุณสุวินันท์มองการเมืองคือช่วงหลังๆเนี่ยข่าวก็เยอะแยะไปหมดแล้วก็มีการแสดงออกมากมายหลายอย่างถามโดยส่วนตัวนะคะขออนุญาตว่าปกติเนี่ยพูดตรงเป็นแฟนพรรคไหนชอบใครเป็นพิเศษไหมกับกับการเลือกตั้งในแต่ละรอบเนี่ยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะจริงๆก็อย่างที่บอกทุกคนนะต้องมีพรรคอยู่ในดวงใจอยู่แล้วซึ่งถามว่าพรรคที่อยู่ในดวงใจเนี่ยของทุกคนเนี่ยทุกคนต้องมีเหตุผลในการเลือก
ค่ะ
คุณจะไปบอกไม่ได้หรอกว่าเขาเลือกพรรคนี้แสดงว่าเขาเนี่ยเอ่อโง่
อืม
หรือว่าเขาไม่ได้ข้อมูลที่ถูกต้องอะไรมาถ้าคุณคิดว่าเขาได้ข้อมูลไม่ถูกต้องคุณก็ให้ข้อมูลที่ถูกต้องสิแต่คุณต้องเคารพการตัดสินใจกระบวนความคิดของผู้ใช้สิทธิ์ด้วย
อืม ค่ะ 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 ค่ะ
ทุกคนมีสมองคุณให้ข้อมูลได้แต่คุณต้องให้เขาคิดด้วย
ค่ะ
คุณไม่สามารถที่จะมากำหนดคำตอบให้เขาได้ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เหมือนกันกับการเมืองดิฉันจะชอบพรรคไหนดิฉันมีข้อมูลของดิฉัน
ค่ะ
ตัดสินใจและไปเลือกพรรคไหนมันเป็นสิทธิ์ของดิฉัน
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือขอให้ตัวเองได้ตัดสินใจแล้วถ้าเราเชื่อมั่นในข้อมูลที่เรามีเราก็มั่นใจโดยที่เราไม่รู้สึกว่าเราไปเลือกแล้วมันเราจะถูกมองว่าเป็นใครหรือจะโง่หรือฉลาดกว่าหรือเปล่าวิทย์คิดอย่างนั้นไหมคะเพราะวิทย์เคย
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
บอกว่าวิทย์เป็นแฟนประชาธิปัตย์วิทย์ก็ไม่ได้ปิดแล้ววันนี้วิทย์บอกว่าวิทย์ก็รู้สึกผิดหวังที่ประชาธิปัตย์ไม่ลงเลือกตั้ง
ใช่ ใช่
วันนี้ยังคิดอย่างนั้นอยู่ไหมคะ
ก็ คิดอยู่ครับก็ถ้าเกิดมีตัวเลือกอื่น
ค่ะ อืม
ผมก็จะเลือกถ้าเขาไม่เป็นตัวเลือกผมผมก็จะเลือกให้เขาเลือกเขาแต่ผมก็ผมก็ไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
ทุกคนต้องมีสิทธิ์ทุกคนต้องได้ใช้พลังของตัวเอง
ใช่
ค่ะ
แล้วแล้วผมว่าการขัดขวางนี่ มัน คือผมก็พยายามจะมองแยกนะว่านี่คือปกปปสกับประชาธิปัตย์ผมก็ไม่อยากคือผมว่าคนที่ขัดขวางอะทำร้ายทำร้ายทำร้ายทุกคน
อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า ทุกครั้งเราไปประท้วงเราไปประท้วงไล่รัฐบาลเราไปประท้วงไล่ไอ้นั่นไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่น
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่เคยประท้วงไม่ให้มีเลือกตั้งเลย
อืม
เราไม่เคยเราไม่เคยไปประท้วงประท้วง มันนี่เหมือนแบบเราโดนแอทแทก
อืม
เราโดนเราโดนทำร้ายผมรู้สึกอย่างนั้น
ค่ะคือเรารู้สึกว่าเราแยกและแยกกันระหว่างบทบาทหรือนโยบายหรือตัวบุคคลที่อยู่ในบทบาทของสนามการเมือง กับบทบาทของพื้นที่ที่มันเป็นสิทธิ์ของเรา
ใช่
คือเรารู้สึกว่าไม่ควรเอามาปนกัน
ใช่อันนี้อันนี้สิทธิ์ของผม
อืม อืม
ผมคือจะพูดง่ายๆเลยผมใหญ่สุด
ค่ะ อืม
ชั่วโมงนี้ผมใหญ่สุด
ค่ะ คุณสุวินันท์พอเจอเหตุการณ์นี้เนี่ยถามตรงๆนะบางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้โหเป็นฮีโร่บางคนเนี่ยไปไปเรียกคุณสุวินันท์ในในในโลกออนไลน์แล้วนะบอกผู้หญิงกล้าประชาธิปไตยแต่ก็เชื่อเถอะว่าคงมีคนพูดตรงนะภาษาคนไทยบางทีหมั่นไส้อยากดังหรือเปล่า
<laughs> ค่ะ หมั่นไส้ใช่ค่ะ
ตัวเองมีเสียงแบบนี้เข้ามาหรือยังหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปคืนหนึ่งเนี่ยค่ะ
ค่ะก็เท่าที่มีคนโทรเข้ามาหรือว่าบางทีเราก็อ่านในคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างแต่ส่วนตัวเนี่ยอย่างที่บอกอะไม่ได้มีความคิดจะอยากดังเลยชั่วโมงนั้นคิดอย่างเดียวว่าเราไม่ยอมให้ใครมาปล้นสิทธิ์เรา
ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะแต่ feedback กลับมาดิฉันคิดว่ามันเป็นอะไรที่ เราก็ รู้สึกว่าอืมคนที่ feedback กลับมาแล้วรู้สึกว่าเขาเห็นด้วยกับการที่เราเนี่ยรักษาสิทธิ์ของเรา
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็โอเคหมดแล้วค่ะเพียงแต่ว่าจริงๆแล้วดิฉันไม่ได้อยากให้จดจำชื่อสกุลของดิฉันเลย
ค่ะ อืม
แต่อยากให้จดจำว่าคนเราจะต้องกล้าถูกที่ถูกเวลาแล้วก็ถูกถูกหน้าที่ของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ มีอะไรอยากจะบอกกล่าวถึงคนที่อาจจะลังเลกลัวๆกล้าๆไหมคะว่าท้ายที่สุดเนี่ยอะไรทำให้เราชนะความกลัวได้สำหรับตัวคุณเอง
ค่ะคือความถูกต้องอะค่ะยังคิดว่าถ้าคนเราเนี่ย ขัดแย้งกัน นะคะบนบนบนความถูกต้องแล้วก็อยู่ในกฎกติกาเนี่ยค่ะยังว่ายังไงมันคงไม่เกิดเหตุการณ์ที่มันวุ่นวายจนถึงขนาดนี้หรอกแล้วก็อย่างนึงฉันอยากให้ หลายๆฝ่ายที่กำลังมีปัญหากันอยู่เนี่ย เคารพการตัดสินใจของประชาชนบ้างคุณอย่ามาวัดระดับเลยว่าคนนั้นฉลาดคนนี้โง่มันมัน รับรับไม่ได้ค่ะดิฉันเองก็ถือว่าจะเป็นรากหญ้าไหมดิฉันก็คิดว่าคงไม่ถึงขนาดแต่ถ้าทำไงคนคนรากหญ้าก็มีสมอง คุณคือไม่อยากให้ดูถูกความคิดของคนทุกระดับเพราะฉะนั้นเนี่ยความคิดของคุณของคุณทุกระดับนะคะสามารถแสดงออกได้ด้วยการเลือกตั้งและถ้าเกิดว่าทุกหน่วยงานทุกฝ่ายที่มีปัญหากันคุณเคารพเสียงส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผลออกมาเป็นยังไงเนี่ยถ้าคุณเคารพเสียงส่วนใหญ่เหตุการณ์ความวุ่นวายมันจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นมุมของคุณสุวินันท์ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคนธรรมดาธรรมดาถามวิทย์หน่อยเพราะวิทย์มีสถานะนิดนึงก็คือว่าเป็นคนที่เป็นที่รู้จักใช่ไหมคะคนที่เป็นที่รู้จักบางทีการจะประกาศตัวเนี่ยคือบางทีต้องต้องยอมรับตรงๆว่าบางครั้งเหล่าบรรดาคนดังหรือว่า คนที่อาจจะเป็นที่ชื่นชอบส่วนหนึ่งได้ได้ชัดเจนแล้วว่าได้เลือกที่จะไปเป็นเอาพูดตรงๆนะไปเป็นกปปสแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นไปกว่าสถานะที่ที่เป็นคนที่รู้จักอีกในขณะที่คนที่คิดอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอาจจะดูเหมือนว่า ไปเห็นด้วยกับระบอบทักษิณไปเห็นด้วยกับการทุจริตไปเห็นด้วยกับกับเรื่องของไม่ถูกต้องอะไรหรือเปล่าวิทย์ประกาศตัวเป็นคนกลางๆแล้ววันนี้วิทย์มาบอกว่าเราอยากเห็นการเลือกตั้งซึ่งคนอาจจะตีความว่านี่ไงคิดแบบรัฐบาลคิดแบบเพื่อไทยคิดแบบว่าจะไปเป็นคนถูกซื้อแล้วหรือเปล่าตัวเองหวั่นไหวกับเสียงแบบแบบทำนองนี้ไหม
ไม่ ผมไม่จริงเลยผมว่าไม่จริงเลยคือคือเพื่อนเพื่อนเพื่อนหลายๆคนที่
อืม
ที่เป็น เป็นพวกเดียวกันเนี่ยก็ก็หลายๆคนก็รู้สึกแบบนี้คือทุกคนทุกคนก็คิดว่ามันมีคนนะครับที่ที่สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์แล้ว
ค่ะ
เขายังอยากเลือกตั้งอยู่
ค่ะ
มันมีคนมันมีคนอย่างนี้อยู่แล้วก็ทุกคนก็
ค่ะ
ทุกคนก็อยากจะเห็นแล้วและเคารพทุกคนอยากอยากอยู่ร่วมกันกับ
ค่ะ อืม
กับกับสังคมได้จริงๆไม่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 มีการกีดกันใครออกไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือคือผมขอผมขอย้อนไปกับ ตอนที่ผมได้ข่าว
อืม
เรื่องว่าโดนขัดขวางเลือกตั้ง
ค่ะ
ใจผมอยากคือใจผมพุ่งพล่านมากนะผมโกรธมากผมผมผมถ้าผมอยู่ตรงนั้นผมใจผมอยากจะปีนปีนแบบพี่เขาแต่ผมคงไม่กล้า
อืม อืม อืม
ผมไม่ผมคิดว่าการเผชิญหน้ามันอาจจะมันอาจจะสุ่มเสี่ยงไป
ค่ะ
ผมไม่รู้ว่าวันที่สามถ้ามันเป็นอย่างนั้นผมผมคงไม่เผชิญหน้า
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะแต่เราก็ยังไม่รู้นะคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานจะทำให้เกิดการทบทวนกันในทุกฝ่ายหรือเปล่านะคะเพราะว่าวันนี้อาจจะเป็นตัวชี้หนึ่งค่ะเพราะว่าผลจากการโหวตนะคะที่ เอส เอ็ม เอส เข้ามาณเวลาที่เราออกอากาศเนี่ยคนที่บอกว่าต้องการการเลือกตั้งอยู่แม้จะมีเหตุป่วนอะไรเกิดขึ้นก็ตามเนี่ยเข้ามา เก้าสิบสามจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะขณะที่คนบอกว่าไม่ต้องการหลังจากเหตุป่วนเมื่อวานนี้มีเข้ามา หกจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก เอส เอ็ม เอส พันกว่าสายที่เข้ามาณเวลาออกอากาศค่ะวันนี้ต้องขอบคุณสำหรับการมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะในฐานะเราคนไทยด้วยกันนะคะขอบคุณทั้งคุณสุวินันท์ชัยปราโมทและนวิทย์พิมพ์กาญจนพงศ์นะคะขอบคุณมากค่ะและเราสามคนนะคะรวมทั้งทีมงานทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ